เฮ้อเปิดเพลงสักหน่อยแล้วกัน แค่เปิดเพลงมันก็เต้นตาม โอ้โห เดี๋ยว นี่แค่เปิดเพลงนะเนี่ย ไม่แอบ แค่เปิดเพลงนี่ คึกคักขึ้นเยอะเลย ตอนแรกยังนั่งเก็บกดอยู่เลย โอ้โห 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 สเต็ป พริ้วเหลือเกิน <laughs> ทำไมไปกลับไปเต้น <laughs> อยากชอบเต้นไม่ใช่เหรอเอาเถอะ พอหยุดเพลงปุ๊บ โอ้โห <laughs>